ตอนที่สิบห้า เพราะเอ็งยังไงเล่า การเดินทางสู่ดงพญาไพรเริ่มต้นอีกครั้ง สมิงยังคงไม่ยอมพูดกับพรานใหญ่ ในขณะเดียวกันพรานใหญ่เองก็พยายามตามง้อเที่ยวหยอกล้อเพื่อให้อีกฝ่ายอารมณ์ดีหาดอกไม้ป่าที่เจอข้างทางมาให้แต่โดนสมิงเมินนับครั้งไม่ถ้วน หากทว่าในความเป็นจริงนั้นสมิงไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเพียงแต่อยากจะแกล้งให้อีกฝ่ายยอมวางมาดอันเคร่งขรึมลงบ้าง บางครั้งเขารู้สึกหมั่นไส้เมื่อเห็นหน้านิ่งๆนั่น แม้ว่าการเดินทางที่ไร้สหายทั้งสองคนแต่การมีสมิงเข้ามากลับไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแต่ในใจก็อดคิดถึงชาติกับพงไม่ได้ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะกลับไปยังหมู่บ้านไพรกอหรือยังตกอยู่ในอันตรายแต่เขาภาวนาขอให้เป็นอย่างแรกมากกว่า รอข้าด้วย เสียงของพรานใหญ่ดังมาจากด้านหลัง สมิงเหลือบมองด้วยหางตาทำเป็นไม่สนใจฝีเท้ายังคงขยับต่อไปไม่หยุด ทำไมต้องส่งเสียงน่ารำคาญออกมาด้วยทำอย่างกับข้าจะหนีพี่ไปเสียอย่างนั้นล่ะ ก็เอ็งไม่ยอมหยุดพักเหนื่อยเลย ข้าเป็นห่วงนะสิ กินน้ำไหมคนพูดยื่นกระบอกน้ำที่ทำมาจากไม้ไผ่ให้ ไม่หิวข้าจะเร่งฝีเท้าเดินทางให้ถึงเขาลูกโน้นก่อนตะวันจะตกดิน เพราะแถวนั้นสัตว์ป่าดุร้ายเยอะ จะกลัวอะไรในเมื่อมีข้าอยู่ด้วย ทำอย่างไรจะปกป้องข้าได้ฝีมือก็งั้นๆอาคมก็พื้นๆไม่มีความเก่งกาจเลยสักนิด อย่าดูถูกข้ามากนะสักวันเอ็งจะต้องร้องขอให้ข้าช่วย ไม่มีวันนั้นแน่นอนเพราะข้าดูแลตัวเองได้ สมิงเชิดหน้าใส่กำลังจะเดินไป แต่โดนมือใหญ่รั้งแขนเอาไว้ร่างบอบบางปลิวมาปะทะกับร่างกำยำก่อนจะถูกล็อกไว้ด้วยวงแขนแกร่ง ในวินาทีที่สมิงเงยขึ้นมองหน้าพรานใหญ่ ก็ฉกฉวยริมฝีปากเป็นกระจับมาบดขยี้อย่างดุดัน มือใหญ่เลื้อยเข้าไปใต้ร่มเสื้อผืนบางอย่างละลับละล้วง สมิงพยายามปัดป้องหากว่ามิอาจต้านทานแรงคนตัวสูงกว่าได้เขาจึงยอมรับชะตากรรมปล่อยให้พรานใหญ่ดมแรริมฝีปากตามอำเภอใจ พี่ทำบ้าอะไรเนี่ย ก็จูบยังไงล่ะ พรานใหญ่ยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ข้าอนุญาตให้พี่จูบข้าโกรธพี่แล้ว เอ็งเคยทำหน้าดีๆใส่ข้าอยู่หรือ มองหน้ากันทีไรก็ทำแต่หน้าบูดบึ้ง ทำตัวเหมือนคนที่ปวดขี้ตลอดเวลา ข้าจูบเอ็งเพราะอยากให้เอ็งได้ลิ้มลองว่าความสุขมันเป็นยังไงเล่า พี่มีความสุขคนเดียวนะสิ ข้าไม่มีความสุขด้วยเลยสะอิดสะเอียนมากกว่า พูดไปก็เอามือเช็ดปากตัวเองไปด้วย ข้าเบื่อจะฟังเสียงเอ็งแล้ว ไว้ข้าอารมณ์ดีเมื่อไหร่เอ็งค่อยพูดอีกทีแล้วกัน อืม พรานใหญ่ร่ายอาคมปิดปากสมิงเอาไว้ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถส่งเสียงอะไรออกมาได้เลย ยิ่งกว่าคนใบ้เสียอีกทำได้เพียงแสดงสีหน้าไม่พอใจเท่านั้น พรานใหญ่ทำหน้ายียวนกวนประสาทและเดินนำหน้าไปก่อน ทิ้งให้สมิงยืนเป็นเดือดเป็นร้อนมองตามหลังด้วยสายตาเกรี้ยวโกรธ สมิงต้องยอมรับชะตากรรมอย่างเสียไม่ได้ ในตอนนี้เขาจะต้องพยายามทำให้พรานใหญ่ยอมคลายอาคมไม่ได้ แม้จะต้องงอด้วยวิธีต่างๆเพื่อให้อีกฝ่ายอารมณ์ดีและเห็นใจก็ต้องทำ ในระหว่างการเดินทางช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบและสบายหูที่สุดของพรานใหญ่ นับตั้งแต่เจอกับสมิงมาเลยละ ตกเย็นวันนั้นทั้งสองเดินทางถึงเชิงเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ภูเขาลูกนี้ใหญ่โต และสูงกว่าเขาในละแวกนี้และเป็นสถานที่ซึ่งมีสัตว์ป่าและสิ่งลี้ลับมากมายรออยู่แต่พรานใหญ่ไม่เคยกลัวสิ่งใดเขาพร้อมรับมือทุกสถานการณ์เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง อยากพูดได้หรือยัง พรานใหญ่ถามขณะที่เขากำลังสุมไฟกองใหญ่อยู่ตรงหน้าในช่วงค่ำของวันเดียวกันซึ่งบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะหนาวทำให้ต้องใช้ความร้อนจากเปลวไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ในขณะที่สมิงนั่งทำหน้ามุ่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามพรานใหญ่ส่งสายตามองอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ต้องทำหน้าขำทุกครั้งเมื่อเห็นสภาพของอีกฝ่ายเขาเอ็นดูสมิงอยากแกล้งอยากปกป้องอยากทำให้ยิ้มได้อยากให้อีกฝ่ายสนใจตนเองอยากให้สมิงมองแค่เขาคนเดียว พูดซะ พรานใหญ่เอ่ยวลีนั้นจบสมิงก็รู้สึกเหมือน ภายในลำคอมันปั่นป่วนเขาเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบากก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติและคำแรกที่สมิงเอ่ยกับพรานใหญ่ก็คือ ไอ้พรานใหญ่หัวจุดๆๆได้ยินอย่างนั้นพรานใหญ่ก็อึ้งไม่น้อยเขาถลึงตามองอีกฝ่ายด้วยความโมโห ยกมือขึ้นชี้หน้าคาดโทษเตรียมตัวจะเข้าไปจู่โจม เดี๋ยวเถอะ ไอ้เด็กเมื่อวานซืนเอ็งอยากโดนดีหรือไงวะข้าอุตส่าห์ให้พูดได้ยังจะมาด่าข้าอีก ข้ากลัวจะที่ไหนเป็นผู้ใหญ่บ้าอะไรรังแกเด็ก ได้ ข้าจะรังแกเอ็งแน่คืนนี้ไม่ข้าจับตัวซะดีๆจ้างให้ก็จับตัวข้าไม่ได้หรอก หลังจากนั้นสมิงก็รีบลุกขึ้นวิ่งหนีจากการจับกุมของพรานใหญ่ หากทว่ามิใช่การวิ่งไปไหนไกล เพียงวิ่งรอบกองไฟที่กำลังลุกโชติช่วงท่ามกลางผืนป่าเชิงเขา เมื่อเริ่มเหนื่อยแล้วความไวก็ลดลงทำให้พรานใหญ่สามารถคว้าตัวสมิงมากอดไว้ได้เขาผลักร่างเล็กลงบนพื้นและตามมาค่อมตัวไว้ ดึงข้อมือไว้เหนือศีรษะพลางหายใจเหนื่อยหอบ แสงสีส้มจากประกายไฟสะท้อนบนใบหน้าคนทั้งสองช่วยสร้างบรรยากาศ ให้มีความโรแมนติก พี่จะทำอะไรข้า อยากให้ข้าทำอะไรล่ะ คนพูดยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนยคนได้ฟังก็ร้อนเผาไปทั้งใบหน้าเขินอายจนพูดอะไรไม่ออกพยายามหลบสายตาเขาคนนั้น ถ้าไม่พูดข้าจะทำตามใจข้านะรู้ตัวไหมว่าเอ็งน่าเอ็นดูเหลือเกิน ข้าไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหน น่ากอดเหมือนอย่างเอ็งมาก่อน ไม่นึกว่าคำพูดเหล่านี้จะออกมาจากปากพรานใหญ่ ผู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเย่อหยิ่งและเคร่งขรึม แต่ก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นั่นเป็นเพราะเอ็งยังไงเล่า กล่าวจบแล้วก็โน้มใบหน้าลงไปจุมพิตที่กลางหน้าผากน้อยๆอย่างบรรจง สายตาทั้งสองยังคงประสานเป็นหนึ่งเดียวพรานใหญ่สะกดร่างบางด้วยแววตาคู่คมซึ่งมีเสน่ห์ดึงดูดเหลือคณา เขาโน้มใบหน้าลงมาใกล้เรื่อยๆทรงลมหายใจอุ่นเป่ารดพวงแก้มก่อนจะเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ใจเรียกร้องเพื่อสนองความปรารถนาอันท่วมท้น